สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็กลับมาอยู่กับกระผมในหัวเกิดจากการเกมรีวิวไทยเลยครับผมแล้ววันนี้เราจะมาในเกมที่ชื่อว่า Half-Life 2 Episode 2 กับ chapter ที่ 4 แล้วนะครับผม โอเค ไปกันเลย โอเคไหมคุณอเล็กซ์จับไว้แน่นๆนะ เดี๋ยวฉันจะพาซิ่งเองไปเลยครับ ไม่ต้องรีรอครับ ซิ่งเลยติดเทอร์โบเลย เป็นไงบ้างครับ โอ้โหนะ นั่งชิลมาก กูขับเร็วขนาดนี้มันยังจะนั่งชิลมากเลยถ้ากูทำแบบนี้มันจะชิลไหม แอะมองหน้ากูเลยชิบหาย
Known it wouldn't be as easy as we were driving.
โอเค แน่ ดิ
Looks like we'll have to take a detour.
ฟเอาผิดทางผิดทางนี่ต้องไปทางนี้ โอเค สบายมากครับผมก็ นะครับผมต้องขออภัยด้วยที่อาจจะมีหายไปในบางช่วงครับผมสำหรับโปรเจกต์นี้ครับผมก็เนื่องจากว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับผมว่าจะ ที่จะ cast ครับผมนะก็แบบว่า มีอะไรหลายๆอย่างมากมายนะครับผม ที่
Working, we need to send a warning to White Forest.
ทำให้ผมแบบยุ่งมากช่วงนี้
They've got no idea the colony's heading their way.
กว่าจะหา เวลามา cast ได้ก็นะครับ ก็ยากพอสมควรนะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำให้มันจบลงให้ได้ครับผมช่วงนี้คนติดตามกันเยอะนะผมก็เลยต้องแบบรีบทำผลงานออกมาให้ เสร็จสิ้นสักทีครับผมจะได้ไม่ต้องค้างคานะครับผมโอเคถึงไหนแล้วพูดซะจนแบบลืมดูเลย
Nobody's home.
โอ
Wonder how long it's been deserted.
้ ตายหาหมดเลยทีนี้
They must have a transmitter in one of these buildings.
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่สถานที่รกร้างนั่นเหรอ เดี๋ยวขอลงไปดูหน่อยสิ โอเค ต้องไปสำรวจสักหน่อยแล้วที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นมา เปิดประตูครับ เฮ้ยโอ้โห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  เอาเรื่องเฮ้ยเอาเรื่อง ติดประตู โอ้โหแล้วตายยากฉันไม่มี โอ้โหนะฮะ นี่มันอะไรเนี่ยสถานที่กักกันงั้นเหรอ จะเป็นที่ที่เขาปล่อยร้างเอาไว้เอ๊ะนี่มันคืออะไรนะ แต่ก็รู้ว่ามีคนเคยมาอยู่ที่นี่แล้วเอาละอ เล็กจัดการเลย
Well, here's the transmitter.
เป็นการ
No power though.
ติดต่อ เอ๊พลังงานชักไม่มี
Get some electricity going.
ทำไงทีนี้ต้องไปหาพลังงาน โอ้โหแล้วดูสิครับ ท้องฟ้าที่แบบแปรปรวน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวขอไปดูดิ อ๋อจากเมืองซิตี้เดลใช่ไหมมันยังมีพลังงานหลงเหลืออยู่ โอเคเข้าใจ ไหน ดูซิเราทำอะไรได้บ้าง เราลองขึ้นไปดูซิมันจะ เข้าได้โอเค ประตูมันปิดอยู่นะฮะไม่สามารถเปิดได้เราก็ต้องเข้ามาทาง นี่ครับผม เอาล่ะไหนมาดูซิว่าที่นี่มันซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า เอาล่ะไหนดูซิ มีอะไรบ้างในที่นี้ โอ้ ทางลงกันเหรอ โอเคว้าว อันนี้น่าจะ โอเค ใช่เปล่า <laughs> ต้องลองดูครับผม เป็นไม่ได้โอ้ไฟช็อต บ้าจริงเชียวทำไงดี อ๋อ ไอ้นี่นี่มันเนี่ย เปลี่ยนสายดีไหม เพราะสายนี่มัน ช็อตเหรอ ลองดู ไม่ลองไม่รู้ครับ ก็ช็อตนี่หว่า อ้าว โอเค โอเคอ๋อ บ้าจริง โอเค ป๊าบ โอ้ ฮะ ต้องให้แก้ปริศนา โอ้ มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้วเออเอาอเล็กอะอเล็กโอ้โหอ๋ออเล็กรู้แล้วอ๋อ ไม่ต้องมาชู้แล้วครับกูวิ่งขนาดนี้มันคงจะรู้แล้วล่ะครับ มันคงเห็นกูแล้วล่ะครับไม่ต้องมาหลบแล้วครับ ฮัลโหล เฮ้ยเชี่ยตกใจ เตรียมอาวุธไปพร้อมมันกำลังมาแล้วไม่ต้องหลบหรอกครับไม่เห็นกูนานนะครับ เอ้ยนี่ยิงโอ้โหโอ้โหเอาแล้วแม่งสู้แล้วแม่งสู้แล้ว แม่งสู้เหรอแม่งสู้เหรอ เอาแล้วไงสงครามเกิดขึ้นแล้วครับผมกับตัวอะไรก็ไม่รู้ครับผม แล้วมันมีจุดอ่อนตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห เอ้าระเบิดไปแดกดูซิมันจะพังไหมเฮ้ยมันใกล้พังแล้ว เออ อ๋อพังอ๋อมันตายได้มันตายได้ด้วยว่าจะตายไม่ได้ซะแล้ว ล่วงไป ขาอ่อนเลยมึงเฮ้ยอะไรโอ้โหมาอีกมาอีก ลอยหลังแม่งเลยลอยหลังแม่งเลยอะไรครับอะไรครับ ยังไงโอ้โหมันหันมามันหันมา ดับไปครับเรียบร้อย มันจะมาอีกเปล่าไม่รู้ โอ้โหเราได้จู่โจมกันมาแล้วครับแม่ อันนี้ได้มันแน่นอน เสียง โอ้โหวิ่งมาแล้วกี่ตัวตัวเดียวเหรอ โอ้โหสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งวิ่งชน ตายง่ายไปนะ ต้องยิงที่หัวยิงที่หัวจุดอ่อนของมันโอ้ระยะประชิดมันก็นี่ได้เหรอ โอ้โหมีโจมตีระยะประชิดด้วย เอาละคงจะเรียบร้อยแล้วล่ะคงจะหมดละ อ่ะ ให้อเล็กมาเปิดแล้วมันไม่มา ทำไม มันตายไปแล้วแล้วทำไมไม่มา อะไรของมันวะ เอ้าก็มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไม่ยอมมา เฮ้ย รออะไรครับ อ้าวอเล็ก อเล็กครับ ได้ยินกูไหมครับ โดนสตาร์ฟเหรอครับ เอาชิบหายแล้วอเล็กกูหลอนละทีนี้ อะไรของมันวะ อ้าว ไอ้ห่าแม่งตะกี้ผมลอง โหลด save โหลด save ใหม่ดู แล้วทีนี้มันตามเราได้เฉย อะไรของมัน อ้าว ดูดิ ดูดิมันจะ
Here it is.
ไอชิบหาย
Okay.
แสดงว่าตะกี้แม่งบั๊กครับ ว่าอยู่ทำไมมันไม่ยอมตายทันทีกูสาฆ่ามันตายทั้งหมดแล้ว
Well, let's give it a try.
เออว่ะ แม่งบั๊กจริงๆด้วยโอ้อะไรเอ้ยกูเล่นเกมไหนแม่งก็มีแต่
Forest, come in.
บั๊กส้นตีนเถอะ
Forest, do you read? This is Alex.
นะครับแจ้งไปยังกองทัพ อ้าว สัญญาณไม่ดีอ่ะสัญญาณไม่ดี
Combine!
สัญญาณไม่ดีอีกอ่ะ
Ready! Crap.
เอาโดนแฮ็ก จบ
I wonder if we got any of that. Let's get back on the road. Here, let me open the gate.
ไป อะไรอ่ะ โอเค เปิดประตู เรียบร้อยได้เวลา ออกเดินทาง โอเคเอารถกูไปไหนอ๋ออยู่นี่โอเคเปิดประตูแล้วได้เวลาไปซิ่งกันต่อเลยแมปนี่เกาะไว้แน่นๆนะน้อง
Let's keep going.
เดี๋ยวพี่พา ซิ่งย่า
See if we can find
งานนี้สนุกแล้วครับมีรถแรงให้ซิ่งครับผม สำหรับ episode ที่แล้วมันให้รถหาอะไรมาไม่รู้ครับผมมันเป็นอะไรที่กระจอกมากต้องเป็นรถแบบนี้ต้องแบบซิ่งแรงๆแบบนี้ถึงจะเข้าที่เข้าทางถึงจะถูกใจ เลยทีเดียวครับผมผมชอบมากรถที่มันแบบ ดูแบบรูปทรงมันแบบดีอ่ะ มันสมควรที่จะเรียกว่ารถอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นแบบคันเก่าอันนั้นอ่ะโอ้โหมันโครงเหล็กชัดๆโอ้ยเกือบชนต้นไม้แล้วไงล่ะกู
Hey, I know that peak.
โอเค
You can see it from White Forest.
อ่าฮะ
<laughs> We're heading the right way.
มาถูกทางละ เยี่ยมโอ้โห เหมือน เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่หรือเปล่า ชื่อ ลงจากรถ <laughs> มันจะเรียกกูทำไมอ๋อเฮ้ย โอ้
What? What was that?
ตะกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อ ถามกูเลยกูถามใครอะเฮ้ยเอาอีกแล้ว
There it is again.
มันเกิดขึ้นอีกแล้ว เอาแล้วไงล่ะครับ เอาแล้วไงล่ะครับ เกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ที่นี่มันชักจะยังไงอยู่นะ
Guys are around here someplace.
แปลกๆแล้วตอนที่นี่ มีคนตาย
Looks like we weren't the first to find this place.
โห น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ แบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาพี่ มันหลับคางานซะแล้ว
I think we found our advisor.
โอ้อะไรอะ เครื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
Shall we pull the plug?
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลยครับ ขอโทษนะเพื่อน
Maybe I can get this open.
ฉันน่าจะเปิดมันได้นะโอเคเรียบร้อย
Over to you, Gordon.
อ๋อ พลังงานงั้นเหรอ อ้าวดูไม่ได้ โอ้ยเชี่ย ชิบหาย
Whoa!
อะ เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวนี่กูทำอะไรลงไปนี่กูทำอะไรลงไป สวย สวย ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง เฮ้ย โอ้โหกูในติดเลย โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ย กูแค่แบบ กูแค่แบบโอ้โหแล้วมันบี้ถังซัดแหลกขนาดนั้นแล้วกูจะไปเหลืออะไร ดูดิมันทำอะไร มันทำอะไร สะกดจิตเหรอ หรือสแกน โอ้โห เลือดสาดกันจะโอ้โหตัว โอ้โห เล่นซะตัวบิดตัวเบี้ยวอะ อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นกับมัน ไม่ใช่ฉันอย่ามองหน้าอย่างนั้นอย่ามองหน้าฉันอย่างนั้นไม่ใช่ฉันแน่โอ้โหอะไรเนี่ยรูปร่างมันเหมือนกับพีเนสเอ้า บึ้มเลยทีนี้ อะไรอะ โอ้โอ What the fuck Holy อะไรอะ อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกัน
Oh my God.
พระเจ้า
Gordon. Thank God you're all right.
โอเค
The thing was hurt. Did you see it?
ใช่มันเป็นอะไรที่แสนเจ็บปวดมากเฮ้ยเสียงคุณทหารมา พวกคอมไบใช่ไหม พวกคอมไบ โอ้ เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วได้ยิงกันแล้วได้ยิงกันแล้ว โอ้หน้าไม้ของฉันเยี่ยมเลย crossbow โอ้ เอาเหรอเอาละระเบิดระเบิดลบอเล็กลบ ไอ้หานี่วิ่งหาระเบิดเฉย ช่วยกันช่วยกันโอเค งานนี้ได้สนุกกันแล้วครับทีนี้ ได้บู๊กันแล้วรีบวิ่งไปที่รถเร็วฮะโอ้โห นี่แน่ เฮ้ยระเบิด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 ถอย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  โอ้โหตัวเชี่ยอีกแล้ว เอ้ยจะไปไหนจะไปไหน ยิงก็แม่งหูดับไปเลย อะไรอะไรอะไรคอมไบคอมไบอะไร เออเออเออแม่งยิงนี่ไม่ตายสักทีหรอก เดี๋ยวเข้าเราต้องรีบไปแล้วหูอื้อแล้วหูอื้อ โอเคโอเคตายแล้วเร็วเข้ารีบขึ้นมารีบขึ้นมาอเล็กเร็วอเล็กอเล็กอเล็กเร็วอเล็กอเล็กอ้าวไอ้ห่าโอเค ไปเถอะ
Let's get out of here.
ออกไปจากที่นี่กัน ไปทางไหนอะ ดูก่อนวนก่อนแล้วกู อย่าให้มันจับเราได้ แงบกลับทางเก่าแล้วกัน เอ๊ะนี่มันทางไหนเนี่ย พระเจ้าโอ้ไม่เออ ทุบโอ้โห โอเคเรามาถูกทางแล้วเรามาถูกทางแล้วเฮ้ยบ้าบอ ทำไงดีเนี่ยมันเฮ้ยอยู่บนหัวแล้วนี่เองโอ้โหไอตัวนี้จำได้ตัวนี้จำได้ไอตัวทิ้งระเบิดตัวทิ้งระเบิดโอ้ว่า ไปโอ้ เกือบไป ฝีมือนายยังน้อยไปพวก ชนเต็มๆต้องอย่าชนมันแล้วกันปล่อยให้มันระเบิดไปเอง โอเคโอเคพยายามอย่าไปชนมัน ไอ้กล่องนี้ชนได้เป๋เป๋อะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ยเกือบไปเกือบไปโอเคเข้าช่องนั้นเข้าช่องนั้นนั่นคือทางรอดที่ดีที่สุดนั่นคือทางรอดที่ดีที่สุด โชว์เข้าให้วู้ รอดแล้วกู โอ้น่าจะรอดแล้วโอ้โห ไม่น่าแล้วอันนี้แบบมันยังต่อเนื่องครับมันยังมาอีก ชนนี่เก็บแต้มครับผม สุดยอดมากโอเค เก็บอาวุธไปด้วยครับผม มันก็ยังตามไปเอ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรดีมากอเล็กถีบมันออกไป อย่าให้มันเข้ามาหาเราได้ โอเคลุยเลยแต่เอ้ยตัวดูดทำไงเนี่ยเอ้ยเอาถอยออกไป โอ้ไฟลวก โอเค ถ้าภารกิจที่มันอยู่บนรถนี่มันจะมันน่าดู งานนี้ครับผม The Fast ครับผม The Fast Half-Life and the Fast ครับผมหูอื้อละ เหอระเบิดก็มา งานซิ่งก็มา โอ้โห อะไรมายิงอะไรอ่ะ โอ้โหฉลาดไอ้ฉลาดจะมาดักทงดักทาง ทางนี้เลยแล้วกันทางไหนที่มันห้ามมาเสร็จแล้วครับไร ทางไหนที่มันห้ามเราไปเฮ้ยเวน
We may have to ditch the car.
ต้องไปซ่อมรถซะแล้วอเล็ก จัดการอ้าวเสียงอะไร เสียงใครโอ้เฮ้ยเพื่อน
This way.
ทางนี้ ก็คือรถพังจบ
Since you brought that chopper in on your tail, you want to maybe help us take it down?
Oh, with pleasure.
โอ้ยโอ้โหสัตว์ โอ้โหขนาดกูอยู่ข้างในนี่มันยังจะแบบตามมานี่ โอ้โหยิงงั้นมันจะรู้เรื่องไหมครับมันเป็นเหล็กมันเป็น
It's not safe here.
ขอบคุณครับ
Chipping away at that chopper.
ตายเองเลยทีนี้
See if I can find any.
เราก็ต้องจัดการเองสินะ หรือเปล่า โอเค จัดการเองก็ได้วะ โอ้โห อ๋อระเบิดด้านแล้วไป โอ้แล้วมันมาขวางอะไรอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย มึงอย่ายิงนะเดี๋ยวมันระเบิด เดี๋ยวตีมันพังก่อนตีมันพังก่อน จะล่วงมาทับเราไหมเนี่ย โอเคเฮ้ยเอาระเบิดออกไปดิวะ ไม่ไหวนะโอ้โหอย่า เรียบร้อยครับ ปัญหาแค่นี้สบายมาก ทางนี้แล้วกันไม่อยากไปเสี่ยงทางนู้นอ้าวเฮ้ยสวัสดีเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อ้าวเฮ้ยอาทิตย์ ฉลาดมาก กูมุดรูแทบตายมึงอยู่ข้างบน ว้าวขอบใจ แล้วเราโอ้โหเอ๊ะถ้าเรา เอาไอ้ระเบิดที่มันหย่อนลงมานี้ ตีกลับใส่มันจะได้ไหมวะ อันนี้ไม่เคยลองนะเพราะเราไม่มีบาซูก้า ไหนดูดแล้วก็ยิงใส่มันดิ เย็ดเค กูคิดได้ไง กูคิดได้ไงวะ โอ้โหแม่งสุดยอด สุดยอดจีจี เอามา เอากลับไปอ้าวเฮีย <laughs> ว้าวเลยไง เอาลังไปกินเอาลังไปกินก่อน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ้าวมันชักเริ่มเป๋แล้วมันชักเริ่มเสียศูนย์แล้วครับผมชักเริ่มเสียศูนย์แล้ว มาดิกูรอระเบิดอยู่นะมาแล้วระเบิดมาแล้วเดี๋ยวระเบิดมาแล้วเร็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 ว อ้าวว้าว เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากอุ้ยไม่โดน โอ้โห มันรัวแล้วมันรัวแล้วมันกำลังรัวแล้ว เริ่มโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยลูกเดียวพอลูกเดียวพอไอ้สัตว์พ่อมึงเยอะชิบหาย โอ้โหแม่งมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิดตามติดโอ้โห เฮ้ย เลยจะกูตกใจเลยโอ้โหมึง คนยิงมึงเป็นโอ้โหตั้งเยอะแล้วมึงมายิงกูคนเดียวเนี่ยนะ ไม่แฟร์
Putting on a clinic.
ย่า สุดยอดไปเลย โอ้เล่นเอาเกือบตายมาเร็ว มารวมตัวกันก่อนมารวมตัวกันก่อน มา
Boy, are we glad to see you guys.
เนี่ยเชื่อเราไม่ได้เจอกันอีก
Amazing.
เป็นที่ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ
Right back at him.
ใช่สุดยอดมาก
Sure use a drink. Who's with me?
We need to get back on the road, but our engine's shot.
เราจะต้องไป บนทางถนน
I don't suppose you got any tools for working on cars.
ต่อแต่ว่ารถเราพังซะแล้ว
Tools?
ทำไงดีเราต้องการเครื่องมือ
Over here. Come on, we'll get you set up.
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันพาไปโอเคไปหาเครื่องมือ เพื่อที่จะไปซ่อมยานพาหนะของเราเพื่อที่เราจะได้ไปต่อในถนนโลกันฟิลลี่โรสนะฮะ ครับก็จบกันไปแล้วอีก chapter นึงครับผมก็ไปต่อกัน chapter หน้านะครับผมสำหรับ chapter นี้ก็สวัสดีครับ